วัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อยู่ในครัวคือเก่าค่ะ มื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาต้มจืดค่ะ ต้มจืดมะระนะคะ มะระลูกงามงามพี่น้อง สดสดนี่ค่ะ ยายหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูติดมันค่ะพี่น้อง ยายบ่มีกระดูกหมูค่ะ ใส่นิดนึง บ่ต้องใส่หลายนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะพี่น้องจ้านะคะ แล้วก็มีผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองก็สิใส่มะเขือเทศลงไปนำค่ะ ผักกาดดองก็มีนิดนึงค่ะ อย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาต้มจืดมะระค่ะ ต้มจืดมะระใส่ผักกาดดอง ใส่เนื้อหมูติดมันค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะมื้อนี้ สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ความวุ่นวายก็อยู่ในห้องครัวนี่ล่ะค่ะนะคะ นี่ล่ะค่ะ ยายสิพาพี่พาน้องมาต้มจืดมะระใส่เนื้อหมูติดมันค่ะพี่น้อง ใส่ผักกาดดองค่ะ มามาจ้ะพี่น้องจ้านะคะ มื้อนี้มากินนำยายเด้อค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ยายก็ตั้งหม้อไว้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ขยับมาอีกนิดนึงค่ะ ตั้งหม้อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หม้อยายก็กำลังจะเดือดแล้วพี่น้องจ้านะคะ เดี๋ยวยายก็สิเอาอันเนื้อหมูลงไปก่อนพี่น้อง มันนั่นเดือดเนาะ <laughs> ตั้งหม้อไว้โดนเติบแล้วก็บ่เดือดจักเทื่อ มันจะไม่เดือดเลยหรือ <laughs> เอาลงไปโลดพี่น้องจ๋านะคะ ใส่มือนี่แหละค่ะ หย่อนลงไปค่ะ เนื้อหมูติดมัน มันสุกไวอยู่ดอกค่ะ มันบ่แม่นกระดูกหมู แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วค่ะ ต้มพอให้น้ำซุปมันนั่นมีความมันค่ะพี่น้อง ความมันมันก็จะออกจากน้ำซุปนี่แหละค่ะ จากหมูติดมันนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า น้ำซุปนี่ยายใส่เกลือเด้อค่ะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ฮากผักชีละ นี่แหละค่ะ ยายสิต้มจืดสู่พี่สู่น้องนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนิดนึงก็ได้พี่น้องจ๋า จั่งมาใส่มะระลงไป หลังจากที่หม้อเขาเดือดแล้ว ยายก็สิเอามะระลงไปค่ะพี่น้องจ๋า มะระนี่ยายบ่ลวกนะคะ ยายว่ามันบ่ขมค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปโลดค่ะ บางคนเขาเจ้าสิลวกก่อน แต่ว่ายายบ่ลวกเด้อค่ะ หม้อเดือดแล้วยายก็เอามะระลงไป ต้มจืดมะระค่ะพี่น้องจ้า เสียงหมากะเห่าพร้อม โอ้ย ความสุขค่ะพี่น้อง อยู่ในห้องครัว รีเบอร์ ว่าแต่เห็นผู้ใดผ่าน นี่นะคะ ยายก็สิใส่ผักกาดดองลงไปนะคะ ยายก็สิต้มไปเรื่อยพี่น้อง ต้มให้มันนั่นจนสุก ต้มจืด ต้องตุ๋นไว้นี่แหละค่ะ เคี่ยวไว้นี่ให้มันนั่นสุกๆ นิ่มๆ ค่ะพี่น้องจ๋านะคะ นี่แหละค่ะ ต้มจืดมะระค่ะ ต้มจืดมะระผักกาดดองเนื้อหมูติดมันนะคะ พี่น้อง จั่งตามมาเบิ่งเด้อค่ะ ยายสิใส่รวมกันเบิดนี่แหละค่ะ บักเขือเทศก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวยายหาฝามาปิดกันเด้อค่ะ จั่งมาเบิ่งกันพี่น้องจ๋านะคะ พี่น้องจ๋า หลังจากที่ยายใส่ทุกอย่างรวมไปในหม้อแล้วนะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ต้มจืดมะระ ใส่ผักกาดดอง ใส่เนื้อหมูติดมันค่ะ ใส่มะเขือเทศพร้อมนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ ยายซิมเบิ่งแล้วค่ะ หม้อบักใหญ่ค่ะ มามาจ้าพี่น้องจ๋านะคะ มื้อนี้มากินต้มจืดมะระใส่หมูติดมันค่ะพี่น้อง เนื้อหมูติดมันนะคะ ใส่ผักกาดดองค่ะ เพิ่มสีสันด้วยมะเขือเทศแซ่บนัวค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง พาพี่พาน้องมาต้มจืดมะระค่ะ ใส่อันผักกาดดองค่ะพี่น้อง คิดอยากกินนะคะ เนื้อหมูติดมันค่ะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจาแชนแนลด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ FC เฮาก็ได้นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ยายหนูจาคือเก่าพี่น้องจ๋านะคะ ไปละจ้า คลิปนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจาแชนแนลอีกทีหนึ่งด้วยค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายเนี่ยนะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของยายนะคะ มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกันพี่น้องจ๋า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ